สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับวันนี้มาอยู่ที่ Katia Sartoria ครับอันนี้น้องบูมนะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้มาคุยกับน้องบูมนิดนึงจริงๆรู้จักน้องบูมจากในกลุ่มมานานมากประมาณหนึ่งเคยนั่งคุยกันที่จอดรถเดคลัมยาวจนถึง
ใช่ ตีหนึ่งครึ่ง
แม่งคุยอะไรกันวะ <laughs> จำได้ว่าวันนั้นเคยนั่งคุยกับน้องบูมเนี่ยแหละว่าก่อนหน้านี้คือเล่นแนวพวก streetwear มาก่อน high brand มาก่อน
<laughs> ใช่ใช่
เรานอกจากนั้นแล้วผมยังเจอหลายๆคนที่ทักผมเข้ามานะแล้วแบบว่าเจอคุณบูมเนี่ยตามกลุ่มต่างๆที่ขายของจริงๆจริงๆสรุปคือคุณคือเจ้าพ่อฝั่งนู้นใช่ไหมสมัยก่อนเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่ใช่ ใช่ผมเป็นแอดมินหลายกลุ่มด้วย
เอ้ยเอาไว้สุดท้ายแล้วคุณก็บอกว่าไม่อยากไปแล้วไม่อยาก
<laughs>
go on
อืม
ก็เลยมาเส้นทางนี้มากขึ้น
ใช่ครับ
เลยเปิดร้าน Katia Sartoria เลยเหรอ
ใช่ครับเปิดเลย
เฮ้ย ด้วยสาเหตุอะไรครับทำไมถึงอยากเปิดร้านเป็นของตัวเอง
จริงๆแล้วก็ตอนแรกไป F ของก่อนแล้วก็ไปแก้ทีนี้ไปเจอช่างแก้ช่างแก้เขาบอกว่าเฮ้ยบูมคือแบบตอนนี้มันก็โควิดแล้วเขาก็แบบงานน้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วบูมอ่ะเป็นคนที่แก้เขาเยอะที่สุดละแบบ30-40 ตัวเออ
คือบอกก่อนว่าน้องบูมเนี่ยชอบซื้อเสื้อมือสองมาก
ใช่
แล้วก็ซื้อมาเรื่อยๆแก้ไปเรื่อยๆเพราะว่าตัวบูมจะหุ่นไม่ปกติเนื่องจากว่าเขาเป็น
<laughs> ใช่
transgen เนาะ
ใช่
หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะเพราะตอนแรกผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เชื่อว่าถ้าเกิดใครได้ดูคลิปของเดครัมก็น่าจะพอทราบแล้วว่าน้องบูมเนี่ยเป็น
เดคลัม
transgen ซึ่งโคตรเท่เอาจริง
กรา
ซึ่งทำให้สัดส่วนต่างๆมันไม่เหมาะกับสูทผู้ชายที่เอฟมา
ด้วยแล้วก็เราออกกำลังกายเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผอมเดี๋ยวมีกล้ามเดี๋ยวตัวฟีบอะไรเงี้ยน้ำหนักบูมค่อนข้างสวิง10 กิโลเนี่ยแป๊บเดียว
10 กิโลแป๊บเดียวเลยเหรอ
แป๊บเดียวคือส่วนใหญ่มันจะเป็นการบวมน้ำอะไรเงี้ยเออ
บวมน้ำเช่นกินเบียร์เยอะ
ก็ด้วย <laughs> ใช่แล้วเขาก็บอกว่าเออเปิดร้านไหมแบบพี่จะได้แบบมีงานด้วยอะไรทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
<laughs> ครับ
แล้วบังเอิญว่าไปเจอช่างคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่ม MD นั่นแหละไม่ต้อง add เขาไปนะครับ <laughs> ก็เลยคุยกันก็คือตอนแรกอะแค่อยากเปิดร้านออนไลน์แล้วเอาของที่เขาทำอะมาขายเฉยๆก็เห็นว่ามันสวยดีเราก็อยากเอามาขายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคุยกันไปคุยกันมาว่าเออถ้าผมเปิดร้านเนี่ยคุณจะเป็นแบบเป็นช่างให้ผมได้ไหมเขาก็โอเคทุกอย่างแล้วก็เราก็ทำงานกันมาเรื่อยๆเนี่ยจะครบปีละ มันผ่านไปไวเหมือนกัน
บูมเคยมีมาคุยกับผมแป๊บหนึ่งว่าเฮ้ยเราสามารถเปิดร้านที่เอาเล่มไพ่อย่างเดียวมาวางแล้วก็ให้คนมาตัดได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆมันทำได้เลยแล้วก็
อืม อืม
happening ได้แต่ปัญหาเดียวของการทำแบบนั้นก็คือเราต้องมีช่างที่ดี
ใช่
ซึ่งเราไปเจอช่างจากเวียดนามถูกไหมซึ่งงานมันดีแบบดีเลย
ใช่ ดีเลยแบบที่ไม่คิดว่ามันจะดีอ่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วบูมผ่านมา30ตัวแล้ว
ใช่
ก็คือต้องเห็นมาประมาณหนึ่งที่สำคัญคือสูทที่นี่บูมเคยเล่าให้ฟังว่าเป็น1คนต่อ1ชุด
ใช่ใช่ครับสูททั้งชุดเนี่ยคือหนึ่งคนทำไม่ใช่ช่างแขนช่างคอช่างตัวช่างดำน้ำช่างสอยอะไรเงี้ยไม่ใช่
ก็คือ1คนชุดนี้ทั้งชุด
ใช่ถูกต้อง
กินเระยะเวลาต้องนานดิ
ก็ถ้าทำ fitting เนี่ยก็จะประมาณแบบไม่นานถ้า fitting นะไอตัว fitting อ่ะไม่นานก็จะประมาณแบบ4-5 วัน แต่ว่าถ้าแบบตัวเสร็จอะครับก็นาน
ข้อดีของการมีช่างหนึ่งคนที่สวมแขนสวมตัวสวมคอให้เราเนี่ยก็คือเขารู้อยู่แล้วว่า sizing เราเป็นยังไงเขาดูชาร์ตคนเดียว
ใช่
เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เขาประกอบขึ้นมามันก็จะคือประกอบมาจากไอชาร์ตที่เขาได้จากเราไป
ใช่
ใช่ไหมมีข้อดีอะไรอย่างอื่นไหม
ข้อดีเหรอคือเขาเข้าใจว่าสมมุติว่าเรา fitting ไปแล้วเรากลับไปเนี่ยขยับตรงไหนบ้าง เอาเข้าตรงนี้เอาออกตรงนี้หมุนแขนใหม่ขึ้นแขนใหม่อย่างนี้ ตรงนี้หักอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องแบบไปประสานงานหลายคนคือเขามองปุ๊บปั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 ๊บเสร็จเลย
เพราะว่าสมมติเขารู้ว่าต้องแก้แขนยังไงเพราะเขาเป็นคนสร้างแขนนี้ขึ้นมา
ถูกใช่
ใช่ไหมมันไม่ใช่แบบประมาณ8คนลุมตัวเดียว
ใช่ คือจริงๆอ่ะมันสำคัญตอนตัดนั่นแหละ แต่ตอนประกอบก็สำคัญเหมือนกัน เพราะว่าคนขึ้นแขนเนี่ยน่าจะสำคัญที่สุดแล้ว เพราะว่าถ้าแขนมันไม่สวยอะก็คือมันก็ไม่สวยไปเลย มันก็ไม่กลมมัน
พูดคล้ายๆกันหมดเลยเนาะสำหรับเวลาเราไปร้าน tailor เขาต้องบอกว่าจุด critical คือช่วงแขน
ช่วงแขนกับช่วงคอตรงเนี้ย
มันค่อนข้างยาก
ใช่ที่สุดที่สุดของการทำทั้งตัว มันจะไปยากอีกทีนึงตอน Open Quarter
อ๋อช่วงโค้งโอ quarter คือความโค้งเปิดตรงตัวแจ็คเก็ต
คือใครทำให้มันโค้งอ่ะก็ทำได้ แต่ทำโค้งยังไงไม่ให้มันออกข้างอ่ะ ยาก
คือมันต้องเก็บสะโพกด้วย
ใช่ ผมมาเสียไปไม่รู้กี่ตัวละ
ตั้งแต่เปิดร้านมาอันนี้จะปีนึงแล้วสินค้าอะไรที่ขายดีสุดของทางร้าน
คือเฉลี่ยนะ จริงๆ Ready to wear เราก็มีแค่กางเกงแหละ เพราะว่าอย่างอื่นมันทำไม่ทัน เฉลี่ยก็ใกล้ๆกันหมดเลย แจ็คเก็ตสูทหรือว่า sport jacket หรือ safari jacket หรือว่า French jacket เรามีทุกแจ็คเก็ต
คือเลือกตัดได้หมดเพราะว่าเป็น bespoke หมด
ใช่ถ้าเดนิมเราก็มี
Ready to wear มีแต่กางเกงอย่างเดียวนะตอนนี้
คืออยากทำอย่างอื่นเหมือนกันแต่ว่าคิดไม่ออกว่าทำอะไร คืองานของที่ร้านนะครับ เป็นงานมือ 95%
95% อีก 5% คือตรงไหน
ก็คือแบบช่วงเข้าข้างในอ่ะบางทีแบบ lining อย่างเงี้ย ก็บางทีเขาก็เย็บมือเขาใช่บางตัวมีเลยเห็นเลยว่าแบบเป็นแบบดำน้ำมืออะไรเงี้ย
เฮ้ย
ถ้าแบบเราสั่งเขาไปว่าเราต้องการงานมือเยอะงานมือน้อยก็ว่ากันไป
คือจริงๆแล้วถ้าเราพอจะทราบครับว่างานเวียดนามอ่ะเขางานมือละเอียดกว่าบ้านเราด้วยซ้ำมั้งเพราะว่าเขาทำให้เมืองนอกเยอะมากๆถ้าเกิดคุณเดินไปแบบโฮจิมินห์อะไรเงี้ยมันจะเห็นแบบร้านสูทแบบติดกันค่อนข้างเยอะมากทีเดียว
ใช่ เอาจริงๆนะ ถ้าเจอเมืองของสูทเลย เวียดนามทั้งประเทศอะไปตรงไหนก็เจอร้านสูทเดินสุ่มสี่สุ่มห้าไปเจอหมด เพราะผมไปลองมาละเหมือนไปคาเฟ่เกาหลีอะเกาหลีอะจะไปจะเจอร้านกาแฟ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 
เฮ้ย ใช่ใช่ใช่
ไปเวียดนามเจอร้านสูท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 
ผมก็เคยไปแต่ว่าไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าเขาว่าน่าจะไปที่แหล่งแหละเพราะฉะนั้นมันน่าจะเห็นแบบเยอะมากๆ
อืม ใช่ ใช่ ส่วนใหญ่ร้านที่เวียดนามก็แบบทำงานธรรมดาแหละที่เหมือนสมัยก่อนเขาใส่กันเลย
แต่ว่าถ้าจะมาในแนวนี้ก็จะมีร้านที่ทำได้น้อยหน่อย
น้อยหน่อยแล้วก็ราคาสูงใช่
แต่รู้ว่า community การแต่งตัวใส่สูทของคนเวียดนามมันยิ่งใหญ่มากเลยนะ
ยิ่งใหญ่มาก
กลุ่มแม่ง200,000ได้มั้งตอนเนี้ยมันยิ่งใหญ่มากเดี๋ยวไปช่วยกันบิวครับไปช่วยกันบิวหน่อย
เยอะมาก ได้ครับ <laughs> ไม่มีเวลา
มึงกับลงรูปบ้างไอ้เหี้ย <laughs> มาพูดถึงนี่ดีกว่าการเปลี่ยนมาแต่งตัวแบบนี้มีข้อดีอะไรบ้างกับตัวเอง
ข้อดีเหรอพี่มันก็รู้สึกว่าแบบเรามั่นใจนะ มันไม่สำคัญว่าใครจะมองเรายังไง มันสำคัญว่าวันนี้เรารักตัวเองในกระจกหรือยังเอาจริงอันนี้คือเรื่องจริง
คำพูดแม่งดีว่ะ นี่เตรียมคำพูดมานานยังเนี่ย
ไม่พี่ก็เพิ่งมาเมื่อกี้
เราดูตัวเองเป็นหลัก
อย่างแบบทรงผมหนวดก็คือดูหมดอะก็แค่รู้สึกว่าถ้าเรามั่นใจในตัวเราอะใครมันจะมาทำลายเราได้อะ
เออก็จริงก็จริง
เออมันไม่มีหรอกเราจะหุ่นแบบไหนหน้าตายังไงเรารู้สึกว่าเออเรามั่นใจ
มีอะไรที่รู้สึกว่าเป็น key essential ของตัวเองไหมเวลาออกจากบ้านแล้วของบางอย่างที่จะต้องแต่งเพื่อเพิ่มความมั่นใจตัวเองสำคัญสำคัญมีอะไรบ้าง
เพิ่มความมั่นใจเหรอ ก็เป็นกางเกงครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ากางเกงที่ตัดมาเนี่ยมันเป็นกางเกงที่ใส่แล้วมันพอดีกับเราแล้วกางเกงที่ร้านเนี่ยมันเป็นกางเกง
อืม
ready to wear ก็จริงนะ แต่ว่าผมคิดมาแล้วว่าไซส์เนี้ยความยาวเท่าเนี้ยก้นแบบเนี้ยใส่ของผมมาพอดีกับทุกคน
ผมเห็นการพัฒนามาแบบหลายรุ่นแล้ว
ใช่ อันนี้ก็น่าจะเป็นรุ่นที่5ละ
ซึ่ง รุ่นเนี้ยผมคิดว่ามันเริ่มลงตัวมาก ๆ แล้วแนะนำให้มาลอง
ใช่
เพราะว่าผมว่ากางเกงเป็น key essential อย่างหนึ่งที่มันใส่แล้วสวยเลย
ใช่
ถ้ามันสวยก็คือไปแล้ว2ใน3ของลุคทั้งหมด
ใช่ครับ มันเกินครึ่งตัวสำหรับผมนะ แบบเวลามองมามันก็เกินครึ่งตัวแล้ว สมมติว่ามองมาแล้วเราเออขาเราดูยาวเราดูแบบ smart อะไรเงี้ย ผมว่ามันก็มาจากกางเกงก่อนนะ
อย่างตัวนี้ที่พี่บูมใส่อยู่เป็น chino ส่วนเสื้อเชิ้ตเนี่ยก็เป็นเสื้อเชิ้ตอะไรก็ได้จริงๆแล้วแต่
ใช่แล้วแต่
ส่วนแจ็คเก็ตตัวนี้ก็จะเป็น Katia
ใช่ครับ อันนี้ตัวใหม่
ตัวใหม่เพราะว่าหุ่นคุณเปลี่ยน
ดูไหล
slope นะ โอ้นี่มันโชว์ขายของจริงเว้ยเฮ้ย แต่งานดีมากงานแบบดำน้ำอันนี้เป็น double breast
อันนี้คือ Double Breast ที่เป็นตัวเริ่มต้นลีนินที่ลูกค้าหลายๆคนซื้อกันไปนะครับลีนินเดียวกับกางเกง ผมแค่ตัดมาให้ดูว่ามันสามารถทำได้แบบนี้เลย
เป็นแจ็คเก็ตได้ด้วย
ใช่
แจ็คเก็ตกับสูทที่ราคาเป็นไงบ้างครับ
ถ้าเป็นตัวเริ่มต้น half canvas สูททั้งชุดเนี่ยเริ่มต้นแบบ19,000แล้วกัน
ก็คือ 20,000 มีทอน
อ่าใช่
เราถ้าเกิดเป็นแจ็คเก็ตอย่างเดียวล่ะครับ canvas ก่อน
แจ็คเก็ตเดี๋ยว half canvas ก็17,000 17,000
คิดไม่ทันไอ้สัส
ใช่ <laughs> เล่นไพ่ต้องนับนิ้ว
อ่ะถ้าเป็น full suit อะ full suit ที่เป็น full canvas ด้วยล่ะ
ตอนนี้เริ่มต้น23,000ครับ ใช่
25,000 มีทอน
ใช่
แล้วแต่ละว่าไซส์คุณเป็นไซส์ประมาณไหนหุ่นคุณตัวอ้วนมากน้อยแค่ไหน
อืม
เพราะว่าจริงๆ ถ้าเกิดเป็นคนที่ตัวใหญ่กว่าปกติ เราต้องใช้ผ้าเยอะกว่าปกติก็จะบวกราคาเข้าไป
ใช่ ใช่
ในอนาคตกำลังจะย้ายที่ถูกไหมแต่ย้ายไปที่ใหม่ที่ดีกว่าเดิม
ใช่ครับ ใช่แล้ว
ซึ่งก็จะอยู่ข้างหน้าตรงนี้
ใช่ติดถนนเลย หน้าถนนสุขุมวิทครับ
ตรงอุดมสุขพอดีลงปุ๊บ BTS ก็เจอได้เลย
ใช่ก็คือข้ามแยกก็เหมือนเดิม แต่ว่ามันจะอยู่ตรงนั้นเลย หน้าซอยเลย
ตัดเสื้อเชิ้ตที่นี่ราคาเท่าไหร่ เพราะผมเห็นคนหลาย ๆ คนในกลุ่มมาตัดเสื้อเชิ้ตที่นี่เยอะ
คือจริงๆอะผมก็อยากได้งานที่มันเป็นงานธรรมดาเหมือนร้านอื่นๆบ้าง
ไม่ แต่มึงบอกเสมอว่างานยากผมรับ
ใช่ใช่แต่ทีเนี้ยอยากให้ลูกค้าเข้าใจว่าถ้าอยากทำงานยากมันจะรอนาน มันจะนานจริงๆ
แต่ลูกค้าทุกคนที่มาที่นี่ก็คือแบบเวลาไม่ใช่ปัญหา
<laughs> เออใช่ใช่ทุกคนรอขอบคุณมากเลยครับ
<laughs> อย่างตาปอมนี่ก็โหตัดยากเหลือเกินตาไม้เอกอีกคน
<laughs> ใช่ ของไม่ยังไม่ได้เลยตอนเนี้ย
<laughs> แต่ไม้เอกนี่โหซัดอะไรเข้าไปก็ไม่รู้แต่หมายถึงว่าตัดเสื้อเชิ้ตที่นี่ราคาเริ่มต้นอะไร
<laughs> ใช่ เริ่มต้นอ่ะ2,990
ก็คือได้ bespoke shirt เลย
ถูกต้อง
อื่นๆใดอีกอะมีอะไรอยากขายของไหม
ก็ผมก็ทำได้ทุกอย่างอะครับ ถ้าอยากจะทำอยากทำอะไรก็ <laughs> เข้ามาได้
ไอ้เหี้ยโคตรตันเลยว่ะ
แต่ว่าขอแค่ว่ามีเวลาให้หน่อย
เพราะว่ากินเวลานิดนึงเพราะว่ามันจริงๆก็คือต้อง ship มาจากเวียดนามด้วย
ใช่
แล้วก็ใช้เวลานิดนึงถ้าเกิดจะต้องปรับแก้จะปรับแก้โดยช่างคนไทย
ใช่ครับเรามีช่างแก้โดยเฉพาะเขามีประสบการณ์มากกว่า20 ปีนะเขาเป็นช่างแก้อย่างเดียวเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาเอามาแก้อะไรไม่เคยมีลูกค้าคนไหนแบบผิดหวังเลยแล้วเราก็ทำให้จนลูกค้าพอใจบางคนมาอย่างเงี้ยแบบวัดครั้งแรกกัดไปแขนวัดไปสองข้างเท่ากันแต่พอมาลองใส่จริงแล้วไหล่ข้างนี้เทกว่าเราก็ต้องไปเอาข้างเนี้ยขึ้นให้เขาอีกนิดนิดเดียวก็เราก็เอาขึ้นให้นะไม่ใช่ว่าแบบได้ไปแล้วเราเทไปเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่
โอ้ซึ่งลักษณะนั้นคือตัดมาเรียบร้อยแล้วมันจะเจาะรังดุมมาแล้วเพราะฉะนั้นการเอาขึ้นต้องเอาขึ้นจากหัวแขน
อืม หัวแขน
ซึ่งถ้าเกิดแก้หัวแขนได้นี่ก็โคตรเก่งแล้วนะเซียน
เขา เขาเป็นเซียนเลยเขาเซียนเลยบอกเลย
เพราะฉะนั้นที่นี่ก็สามารถรับแก้ครับแต่ว่าสิ่งเดียวที่คุณต้องทำใจก็คือรอนานหน่อยเพราะว่าแก้ทีใช่
ใช้เวลานาน
คิวคุณตอนนี้เท่าไหร่15 ปีที่คุณบอกผมใช่ไหม
ใช่ประมาณเอ้ย
เฮ้ย
<laughs> ก็ตอนนี้ก็ประมาณเดือนหนึ่งครับ
สำหรับทุกตัวที่มาวางที่นี่ใช้เวลาเดือนหนึ่ง
ใช่ใช่
วันนี้ผมเอาเสื้อมาแก้ด้วยเพราะฉะนั้นก็อีกเดือนหนึ่ง
ใช่
ขอกูจะได้ใส่ตัวนี้เหรอ
ใช่
เชี่ย
<laughs> คือร้านผมไม่เน้นแบบทำให้ช่างเครียดนะครับคือทุกอย่างอะถ้าคุณมีเวลาให้ผมผมก็ยินดีทำให้เสมอเลยแต่ว่าถ้าให้ผมไปกดดันช่างหรือว่ามาเร่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันไม่สบายใจเนาะเราก็ไม่คงไม่มีใครอยากทำงานด้วยความไม่สบายใจ
งั้นถ้าพูดถึงเวลาสมมติจะมาตัดสูทที่นี่ขอเวลาเท่าไหร่ที่แบบสบายๆเผื่อๆแล้วเรียบร้อยแล้ว
5 เดือน
ถ้าเกิดจะแต่งงานมีเวลาให้เขา5 เดือนนะครับเผื่อใครจะตัดสูทนะ
มีลูกค้า
ก็ 5 เดือน5
5 เดือน
เดือนจริงๆถือว่าเร็วมากสำหรับ bespoke นะเพราะฉะนั้นอย่างที่นี่ก็ขอเวลา5 เดือนแต่โดยทั่วไปแล้วน่าจะได้เร็วกว่านั้น
เผื่อแล้ว5 เดือนอะบางอันที่มาในช่วงที่แบบช่างเขาไม่มีธุระอะก็2 เดือนก็ได้แหละ
สุดยอดหมดเร็วมาก
คือ5 เดือนเนี่ยคือผมเผื่อให้เฉยๆว่าแบบเผื่อเราต้องมาแก้อะไรกันอีกน้ำหนักเปลี่ยนผมเก็บเอวให้ขยายเอวหรืออะไรอย่างเงี้ย
เผื่ออุบิเหตุอะไรหลายๆอย่าง
เผื่อ ถูกต้อง
ผ้าที่นี่มีให้เลือกตั้งแต่คาวานี่ธรรมดา
อืม
ยาวไปจนถึง Loro Piana เลย
ใช่ครับ
ใช่ไหม Loro Piana แล้ว Solbiati ที่นี่ก็มีให้เลือกเหมือนกัน
มีครับฟอกก็มีอยากได้อะไรขอแค่บอกครับแล้วผมขอเวลา2 อาทิตย์เดี๋ยวผมจะนำสิ่งนั้นมาให้คุณ
จริงๆสมัยก่อนที่เคยคุยกับบูมก็คือถ้าเกิดไปฮ่องกง
อืม
บูมสามารถชี้เป้าได้เลยว่าไปซื้ออะไรที่ไหนอย่างไร
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้อาจจะยากหน่อยเพราะไม่ค่อยได้ไปแหละ
ไม่ได้ไปเลยอยู่ต้องอยู่ร้านเนี่ย
ตลาด <laughs> ตลาดฮ่องกงก็เปลี่ยนไปเยอะอะไรประมาณนี้
อืม
มีอะไรอยากฝากถึงคนดูอีกนิดนึงไหมครับสำหรับปิดคลิป
ก็เจอกันข้างนอกก็ทักได้ครับ
จริงๆเจอแต่มึงเฝ้าร้านไม่ใช่เหรอวะ
ก็ไม่ค่อยเจอหรอกพูดอย่างนั้นไง
<laughs> แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะเจอน้องบูมครับอาจจะมีแบบไปเจอตามงาน meeting ซึ่งเดี๋ยวจะลากไป
ครับ ครับ
ถ้าไป meeting ที่ไม่กินเหล้าต้องมานะ
ไป
อันนี้สัญญาแล้วนะจับมือ
ไม่ถ้าไม่กินเหล้าอะไปอยากกินเบียร์ไงชอบกินเบียร์มากกว่า
ไปสั่งเบียร์ได้
อ่าได้
โอเค
<laughs> ได้
โอเควันนี้แค่นี้ครับเดี๋ยวไปดูราวนู้นนะเดี๋ยวไว้คุยกันนะบูมนะ
ครับ ครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เดี๋ยวให้พี่บูมพาทัวร์ร้านนี้นะครับ
ครับ
ร้านตรงนี้ก็จะมีอันนี้อยู่ด้านในนะ ก็จะมีโซนที่เป็นกระจกนะครับ แล้วก็ด้านนี้เป็น ready to wear
อันนี้ก็เป็น Fox Air
ซึ่งเป็น Fog Air ที่ทำเป็นออนไลน์
ใช่ครับ ตัวนี้ก็ handmade 99% แล้วกันครับ ใช่ใช่พวกเข้าชินซับเข้าขอบมุมผ้าอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเครื่อง
99%
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ handmade
จริงๆแล้วคือยิ่งทำออนไลน์ยิ่งยาก
ใช่ครับ
มีตู้อย่างนี้ไหมครับมา
อันนี้ก็เป็นที่ใส่ไป decorum นะครับ
อันนี้เป็น Double Breast นะครับ
double breast แต่ว่าเป็นปกต่ำ
แนว 70
ใช่ safari jacket ครับ แต่ว่าเป็นแบบซ่อนกระดุม
ที่นี่ขาย Safari Jacket ด้วยเหมือนกันสั่งตัดได้
ใช่ครับ
แต่ตัว Ready to Wear หมดแล้ว
แล้วก็ไม่ทำด้วยครับ
อยากตัดแบบไหนจัดให้ได้อย่างที่บูมบอก
ใช่ คือตัวเนี้ยพี่เขาตัดไปทุกแบบแล้ว พี่คนเนี้ยก็มีทั้งซาฟารีทั้ง French ทั้งคือตัดหมดทุกแบบ แล้วเขาบอกว่าอยากได้ผ้าเนี้ย แต่ว่าคิดมาให้หน่อยว่าเอาเป็นอะไรดีแบบไหนดีบุ้งก็เลยคิดว่าเออมันก็สวยดีถ้าเป็นแบบกระเป๋าแบบเหมือนเขาเรียก western พี่เขาเป็นคนที่ชอบแบบชอบล้วงเข้าไปอย่างเงี้ยชอบเอามือล้วงกระเป๋า
ล้วงข้างเหมือนแฮร์ริงตัน
แล้วเราก็เลยทำอันนี้ให้เขา
คุณชอบทำอะไรยากๆแบบนี้ไงเขาเลยมาให้คุณปวดหัวเล่น
ใช่ครับ
<laughs> ชอบจริงใช่ครับ ส่วนพวกนี้ก็เป็นแจ็คเก็ตที่เป็น ready to wear
ใช่ครับเป็น half canvas
ที่สามารถมาซื้อได้เลย
ใช่ใช่
ข้างล่างที่ขายดีมากๆของที่นี่ก็เป็นกางเกงนะครับเริ่มต้นอะไรดี เอาตัวที่คุณใส่อยู่ตอนนี้ก่อนเลยมา
ชิโน่ครับ
ตัวนี้เป็น chino ตัวล่าสุด
ใช่ครับ
เป็นเอวสูงมาก
ใช่
อันนี้วัดจำได้ไหมว่าสูงเท่าไหร่
12
สูงนะ112ถือว่าดี แต่ก็ทรงค่อนข้างกว้างประมาณ1ปลายขาประมาณเท่าไหร่ครับ อันนี้
ปลายขาอันนี้น่าจะประมาณ8ที่ไซส์30ครับ
แล้วก็ขยับขึ้นลงตาม sizing
ก็จะประมาณ 8.25 ที่ใหญ่ที่สุด
ซึ่งคุณสามารถเลือกได้มี chino มีทั้งหมดกี่สีครับ
ตอนนี้นะฮะ
ตอนนี้เหลือดีกว่าเหลือกี่สี
เออ สี stone เนี่ยมีแค่28สุดท้ายละแล้วก็สีนี้มี28 30 34แล้วก็มันจะมีตัวที่เป็นจีบก็จะมี30ไทยเดียว มันหมดแล้วพี่
คุณทำมาน้อยหรือมันขายดีมาก
ทำน้อยทำน้อย
แล้วก็มีสีขาวใช่ไหม
ไม่สีขาวนี่เป็นตัดครับ อยากขายเหมือนกันสีขาว อยากให้คนใส่กางเกงสีขาว แต่ว่าแบบ
สีขาวมันใส่ง่าย
ใช่คือแบบช่วยมาซื้อผมหน่อยครับ ถ้าผมตัดสีขาว <laughs> อันนี้เป็นเดนิม
<laughs> เดนิมสีขาวก็เป็นผ้าลายทวิลนะครับ
ใช่เป็นแบรนด์ผ้าใช่
ถ้า ทุกท่านเห็นก็เป็นผ้าลายทวิลสีขาวแบบนี้ คอลเลคชันใหม่ล่าสุดที่จะวางเร็วๆนี้คือขาสั้น
ก็คือขาสั้นนะครับ
ขาสั้นเป็นคูลขานะครับ
ใช่ครับ double belt แบบนี้ มี buckle ตรงนี้
double belt ด้านหน้า
ใช่ ด้านหน้า แต่ว่าตัวเป้าก็จะเป็นซิปนะครับ YKK เหมือนเดิม เพราะว่า
แต่ว่าอันนี้ตัวอย่างนะครับก็จะเป็นกระดุม
ใช่ครับ
พอเป็นกระดุมแล้วมันใช้งานยาก
โหพี่ อย่าพูดเลย ท้องเสียนี่คือตายแน่
คือแค่จะปลด buckle ออกก็ยากแล้วแล้วมานั่งปลดกระดุมอีก
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ส่วนอีกอันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งครับ
น่าจะมีลูกค้าเคยเห็นไปบ้างแล้วที่ผมเคยทำเป็นลินินไปแล้วฮะ
อันนี้ก็จะเป็นกุลขาปกติสอดไป
ใช่ครับ ก็จะประมาณนี้ นี่ก็ขาว ลูกค้าก็ตัดเยอะเหมือนกัน มาเห็นแล้วก็ตัด เพราะว่าเราไม่มี ready to wear ขาย แต่ตอนนี้เหมือนแบบคนถามเริ่มถามเยอะแล้วเราก็จะทำไว้
ก่อนหน้านี้ก็จะมีอีกหลากหลายมากครับ พวก size adjuster ด้านข้างอะไรพวกเนี้ยคือบูมขายมาสักพักใหญ่แล้ว
ใช่ครับ
อันนี้ล็อตที่ 5 แล้วถูกปะกำลังจะเติมล็อตที่
ล็อตที่ห้า ใช่
6
ใช่ครับ ก็จะมีหลายแบบ อันนี้ขายดีมากหนึ่งวันหมดอ่ะสีเนี้ยนี่ลูกค้ายังกลับมาตัดเพิ่มกันเรื่อยๆนะแบบ
จริงปะเนี่ย
ใช่แบบตัดไซส์เดิมอะไรเงี้ยแต่ว่าขอเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนสีอะไรเงี้ย
อีกรูปแบบหนึ่งของการกัดกระดุมก็คือจะมีกระดุมทั้งหมด 2 เม็ด
สองเดี๋ยวผมก็จะทำไปเรื่อยๆแหละแบบมันก็จะวนๆกันไปแต่ล็อตนึงจะไม่ซ้ำกันนะบางคนมาถึงไม่กล้าใส่นะผมบอกพี่ลองก่อนเลยเผื่อชอบเพราะอันเนี้ยมันสูง waistband มันสูงมันทำให้แบบเก็บพุงเรามันแปลกอ่ะคือบางมันไม่มีใครทำเราก็เลยใจกล้าหน้าด้านอ่ะก็อยากลองทำขายดูว่าเออจะขายได้ไหมดีเอาที่มันแบบที่คนที่ไม่กล้าใส่ลองใส่
Ready to wear บอกนิดนึงราคาเท่าไหร่สำหรับตัวนี้อะ
อันนี้ถ้าเป็นลินิน 2,490 ครับ แต่ว่าถ้าเป็น cotton อันเนี้ย2,390ไม่แพง
เฮ้ยราคาดีมากเลยนะ
มันไม่แพงแบบลูกค้าบางคนไซส์เดียวอะทุกสี
เราก็คือทำขาเบิ้ลให้ด้วย
ใช่ครับ
ปลายขาความยาวไม่พอดีก็สามารถตัดให้ได้
ใช่ตัดฟรี
ตัดฟรีนะ ไม่คิดตังค์นะ
ไม่คิดไม่คิด แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามันมากกว่าหนึ่งส่วนอะเราก็จะคิด แต่ว่าเราจะคิดแค่200 บาท